ตอนนี้นะเราก็ถอดออกมาทั้งหมดแล้วทั้งตัวท่อ ไอ ดี ตัวบนนะฮะแล้วก็ตัวท่อ ไอ ดี ตัวล่างลิ้นปีกผีเสื้อนะท่อ ไอ ดี ตัวล่างเองก็มีเขม่าเยอะเช่นกันนะแผ่นปิดมันจะมีสองแผ่นนะจะมีแผ่นนี้ นะแผ่นนี้นะจะใช้ในการปิดตรง เขาควายไอเสียตอนที่เราถอดหลอด cooler ออกมาแล้วนะฮะจะปิดอยู่ตรงนู้นนะฮะนะ นะตรงนู้นนะ ตรงเขาควายไอเสียอ่ะยกเลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวหลอด cooler EGR เสื้อวาล์ว EGR แล้วก็ตัวมอเตอร์ EGR นะที่เราต้องการถอดออกนะฮะ เจ้านี้แล้วก็คือในส่วนของตัวหลอดนะที่มีปัญหาเรื่องแตกอยู่บ่อยๆและทำให้น้ำเข้าปนเข้าไปกับระบบไอเสียนะก็คือไอเสียมันจะวิ่งเข้าทางนี้นะไอตรงเนี้ยมันจะไปต่อเข้ากับตรงเขาควายไอเสียไอหน้า สำหรับตัว Ranger ตัว T6 นะอันนี้เป็น T6 สองจุดสอง Gear Auto นะ นอกจากการมา service เช็คระยะทั่วๆไปแล้วนะฮะ เราก็จะทำการ service เชิงป้องกันโดยการ ถอดระบบ EGR นะถอดระบบ EGR ล้างท่อ ไอ ดี นะแล้วก็ทำการจูนปิดโค้ดในส่วนของตัว มอเตอร์ EGR ด้วยแล้วก็ถอดตัวมอเตอร์ EGR ทิ้งไปเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการถอดตัวท่อ ไอ ดี แล้วก็ถอดในส่วนของตัวชุดเรือนวาล์วอ่า EGR มอเตอร์ EGR แล้วก็ถอดในส่วนของตัวหลอด cooler EGR นะตอนนี้ก็คือท่อ ไอ ดี บนกับลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยเราถอดออกมาแล้วนะฮะเนี่ย ถอดออกมาแล้วอันนี้เป็นในส่วนของลิ้นปีกผีเสื้อส่วนอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวท่อ ไอ ดี ตัวบนจะเห็นว่ามันก็จะมีคราบเขม่านะฮะเนี่ย คราบเขม่าเกาะอยู่นะอันนี้เราก็จะขูดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะแล้วมันก็จะมีในส่วนของตัว ท่อ ไอ ดี ตัวล่างนี่อีกนะฮะเนี่ยตัวยาวตรงเนี้ย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะถอดออกมาเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดด้วยขูดเขม่าออกให้ด้วยนะฮะ การถอดระบบ EGR นะทำแค่ครั้งเดียว นะถอดอุดล้างแค่ครั้งเดียว แล้วก็ปิดอุดให้เรียบร้อยก็มันก็จะไม่มีเขม่ามาก่อนในส่วนของตัวท่อ ไอ ดี แบบนี้อีกแล้วนะฮะทำแค่ครั้งเดียวนะจูนปิดโค้ดมอเตอร์ EGR ถอด มอเตอร์ EGR ออกก็ทำแค่ครั้งเดียวนะแก้ปัญหาเรื่องหลอด cooler EGR แตกแล้วจะทำให้ ตัวหลอดน้ำหล่อเย็นเป็นสนิมหรือ อ่าถ้ารุนแรงขั้นหนักๆเลยก็คือจะทำให้ตัวเครื่องยนต์พังได้เลยถ้าน้ำมันเข้าไปในเครื่องยนต์ได้จากการที่หลอด cooler EGR มันแตกมันรั่วนะครับ ตอนนี้นะเราก็ถอดออกมาทั้งหมดแล้วทั้งตัวท่อ ไอ ดี ตัวบนนะฮะแล้วก็ตัวท่อ ไอ ดี ตัวล่างลิ้นปีกผีเสื้อนะท่อ ไอ ดี ตัวล่างเองก็มีเขม่าเยอะเช่นกันนะ เนี่ยเขม่าเยอะเช่นกันอันนี้เดี๋ยวเราก็จะขูดล้างทำความสะอาดให้หมดเลยไอ้เขม่าพวกนี้ก็มีผลต่อเรื่องอัตราเร่งและการกินน้ำมันเหมือนกันถ้ารูเนี่ยรูตรงเนี้ยอากาศมันจะต้องวิ่งผ่านเข้าไปในห้องเผาไหม้ถ้าเกิดเขม่ามันมาเกาะจนเต็มเนี่ยอากาศมันก็จะเดินทางผ่านเข้าห้องเผาไหม้ไม่สะดวกก็มีผลต่อ อัตราเร่งของของรถของเครื่องยนต์แล้วก็อัตราการกินน้ำมันของเครื่องยนต์เช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขูดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะก็คือทำแค่ครั้งเดียวแล้วเดี๋ยวพออุดกลับไปประกอบกลับไปมันก็จะไม่มีเขม่ามาเกาะที่ตัวท่อไอดีพวกนี้อีกแล้วนะครับผมทำแค่ครั้งเดียวนะในการถอดระบบ EGR ล้างท่อไอดีนะส่วน ตัวพอร์ต ไอ ดี นะด้านข้างฝาสูบเองเราก็ทำการขูดล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะเนี่ยอันนี้เป็นขั้นตอนในการขูดล้างทำความสะอาดตัว พอร์ต ไอ ดี นะข้างฝาสูบนะมันก็จะมีเขม่าเนี่ย เนี่ยมันก็จะมีเขม่าเงี้ยมาเกาะเหมือนกันนะฮะเราก็จะขูดล้างทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวฉีดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะฮะ อ่านี่เป็นขั้นตอนในการ นะ อ่า ถอดระบบ EGR ล้างท่อ ไอ ดี นะฮะถอดระบบ EGR ล้างท่อ ไอ ดี นั่นเองนะครับผม อ่าเพื่อป้องกัน หลอด cooler EGR มันแตกแล้วมันจะทำให้น้ำหล่อเย็นเป็นสนิมทำให้เครื่องยนต์พังได้นะเพราะฉะนั้นถอดมันก่อนถอดมันออกก่อนก่อนที่มันจะแตกนะจะดีที่สุดนั่นเองนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนนะฮะในการ ขูดเขม่าออกจากตัวท่อไอดงไอดีนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการ ล้างทำสะอาดอ่ะจะเห็นว่าเขม่าก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ สำหรับคันนี้นะเลขไมล์แสนหน่อยๆเองนะฮะเลขไมล์แสนหน่อยๆเองเขม่าก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับผม ไอ้เขม่าพวกนี้ก็มีส่วนนะที่ทำให้รถอืด นะรถเร่งไม่ขึ้นกินน้ำมันได้นะเพราะมันไปขัดขวางทางเดินของตัวอากาศที่จะต้องไปเข้าในส่วนในห้องเผาไหม้ได้นะฮะถ้าอากาศมันไปได้ไม่เต็มที่มันก็ทำให้การจุดระเบิดการเผาไหม้ไม่เต็มที่กำลังเครื่องมันก็ตกก็อืด นะควันดำกินน้ำมันได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ยังถือว่าน้อยนะบางคันนี่ตันจนกับรูมิดแล้วเกือบรูจะมองไม่เห็นแล้วนะฮะอันนั้นหนักเลยรถจะอืดเลย อ่าประเภทนั้นนะถ้ามาถอดล้างปุ๊บนี่เห็นผลเร็วรถ อ่ารถวิ่งดีกว่าเก่าเลยพอทำเสร็จนะฮะ เพราะฉะนั้น อ่าการขูดเขม่านะ ก็เป็นสิ่งสิ่งดีนะเป็นสิ่งดีที่ทำให้รถมีกำลังเครื่องยนต์ขึ้นมา ได้ดีนะฮะแล้วก็การทำนะก็ทำแค่ ครั้งเดียวนะไม่ได้ทำกันบ่อยๆนะทำแค่ครั้งเดียวนี้ก็ใช้งานได้ยาวแล้วมันก็จะไม่มีเขม่ามาเกาะอีกแล้วนะครับผมอันนี้ในท่อ ไอ ดี ตัวบนส่วนอันนู้นท่อ ไอ ดี ตัวล่างเดี๋ยวเราก็จะขูดล้างให้หมดด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะส่วนสำหรับแผ่นปิดนะที่จะใช้ในการปิดนะในกรณีที่ถอดระบบ อ่า EGR นะออกทั้งยวงออกทั้งระบบเนี่ยก็แผ่นปิดมันจะมีสองแผ่นนะจะมีแผ่นนี้ นะแผ่นนี้นะจะใช้ในการปิดตรง เขาควายไอเสียตอนที่เราถอดหลอด cooler ออกมาแล้วนะฮะจะปิดอยู่ตรงนู้นนะฮะนะ นะตรงนู้นอะ ตรงเขาควายไอเสียตรงที่หลอด EGR มันขวางอยู่เดี๋ยวเราต้องถอดหลอด EGR แล้วเราก็จะนำแผ่นเนี้ยไปปิดไว้เพื่อไม่ให้ไอเสียมันรั่วออกนะฮะไอเสียก็จะกลับมาปั่นไบเทอร์โบได้เต็มที่นะฮะอันนี้คือแผ่นแรกนะแผ่นปิดตรงเขาควายไอเสียนะครับผมกรณีที่ถอดตัวหลอด cooler ออกนะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งนะจะเป็นแผ่นตัวนี้นะแผ่นนี้จะใช้ปิดบริเวณตรงท่อ ไอ ดี ตัวบนนะ ท่อ ไอ ดี ตัวบนเพราะเดี๋ยวเราจะทำการถอดในส่วนของตัว ไอ้ข้องอข้องอที่ต่อตรงเสื้อวาล์ว EGR ออกไอ้ข้องอเนี่ยมันจะไปสวมเข้าที่ตรง ท่อ ไอ ดี ตัวบนนะเราก็เลยต้องเอาแผ่นเนี้ยไปปิดไอ้ตรงบริเวณตัวท่อ ไอ ดี ตัวบนนะเพื่อป้องกันไม่ให้ตัว ไอ ดี มันรั่วนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของชุดแผ่นปิดนะสองแผ่นในกรณีที่ถอดระบบ EGR ออกทั้งยวงถอด EGR ออกทั้งระบบนะก็ต้องใช้แผ่นสองแผ่นนี้ในการปิด นะแผ่นนี้ปิดที่เขาควายไอเสีย ส่วนแผ่นนี้ ปิดที่ตัว ท่อ ไอ ดี ตัวบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะเราจะมาทำการยกชุดหลอด cooler EGR เสื้อวาล์ว EGR แล้วก็ตัวมอเตอร์ EGR ออกจากตัวรถกันอ่ะยกเลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวหลอด cooler EGR เสื้อวาล์ว EGR แล้วก็ตัวมอเตอร์ EGR นะที่เราต้องการถอดออกนะฮะ อ่าเจ้านี้แล้วก็คือในส่วนของตัวหลอดนะที่มีปัญหาเรื่องแตกอยู่บ่อยๆและทำให้น้ำเข้าปนเข้าไปกับระบบไอเสียนะก็คือไอเสียมันจะวิ่งเข้าทางนี้นะไอตรงเนี้ยมันจะไปต่อเข้ากับตรงเขาควายไอเสียไอหน้าเป็นตัวเนี้ยแล้วก็ไอหลอดเล็กๆเนี่ยคือเป็นจุดที่ไอเสียต้องวิ่งผ่านหลอดนี้มาแล้วมาขึ้นทางนี้นะฮะพอมาขึ้นทางนี้นะมันก็จะมาเชื่อมต่อกับตรงเสื้อวาล์ว EGR อันนี้คือในส่วนของเสื้อวาล์ว EGR แล้วก็มอเตอร์ EGR นะรูตรงเนี้ยมันจะมาประกบกันแบบนี้ นะฮะเนี่ยมันประกบกันอย่างนี้ ไอเสียก็จะวิ่งจากเขาควายวิ่งผ่านมานี้มานี้แล้วก็มาขึ้นนี่แล้วก็ไปต่อเข้าครับกับตัวท่อไอดีตัวบนนั่นเองนะฮะ อ่าทีนี้เราก็ทำการหลอดถอดต้องการคือถอดในหลอดตัวเนี้ยในหลอดเนี้ยไอท่อสองท่อเนี้ยก็คือเป็นน้ำที่มาวนวิ่งวนอยู่ในหลอดตัวนี้แล้วเวลาหลอดเล็กๆด้านในของตัว cooler EGR มันแตกมันก็เลยทำให้ไอเสียมันมาปนมากับไอตัวน้ำหล่อเย็นแล้วก็เข้าไปทำให้ระบบน้ำหล่อเย็นเป็นสนิมได้นั่นเองนะครับผมเหตุที่เราต้องการถอดคือไอหลอดตัวเนี้ยแหละที่มันมีปัญหาเรื่องแตกนะส่วนอันนี้ก็เสื้อวาล์ว EGR กับมอเตอร์ไอมอเตอร์นี้เดี๋ยวเราก็ถอดทิ้งไปเลยเราไม่ได้ใส่กลับเข้าไปแล้วนะฮะถอดทิ้งไปเลยไม่ได้ใส่เข้ากลับเข้าไปแล้วคือชุดเนี้ยไม่ได้ใส่กลับเข้าไปแล้วถอดทิ้งออกไปเลยนะครับผม ถอดตัวชุด cooler EGR ออกแล้วก็ตัวเสื้อวาล์ว EGR แล้วก็ตัวมอเตอร์ EGR ออกเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการประกอบในส่วนของตัวท่อ ไอ ดี ที่เราได้ถอดออกไปล้างทำความสะอาดขูดเขม่าเรียบร้อยนะนั่นคือล้างทำความสะอาดขูดเขม่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะฮะ ขูดเขม่าออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสะอาดสะอาดแล้วนะอันนี้เป็นท่อ ไอ ดี ตัวล่างนะส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของท่อดีตัวบนนะอันนี้ก็ขูดเขม่า ล้างเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วก็ใส่แผ่นอุดนะฮะในที่ผมบอกมันมีแผ่นอุดอ่ะเนี่ยคืออุดตรงท่อ ไอ ดี ตัวบนก็คือบริเวณเนี้ยจุดที่มันอุดนะ นะจุดที่มันอุดนะฮะอ่าอีกแผ่นหนึ่งก็จะไปอุดตรงไอ้ตรงเขาควายไอเสียตรงนู้นแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวลิ้นปีกผีเสื้อเองก็ได้ล้างความสะอาดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำชุดอ่าตัวท่อ ไอ ดี ตัวล่างท่อ ไอ ดี ตัวบนลิ้นปีกผีเสื้อกลับไปประกอบเข้าที่ตัวรถนะครับผม อ่าส่วน ไอพอร์ต ไอ ดี นะข้างฝาสูบนี้เราก็ได้ล้างขูดเขม่าแล้วได้เช่นกันนะคือล้างทั้งระบบเลยนะตอนเนี้ยในระบบอัดอากาศเนี่ยจะไม่มีเขม่าเกาะแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือ การกระทำแบบนี้นะทำแบบนี้ทำแค่ครั้งเดียวนะ หลังจากประกอบชุดนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเขม่ากลับมาเกาะที่ตัวท่อ ไอ ดี ล่างท่อ ไอ ดี บนอีกแล้วก็คือมันจะสะอาดตลอดไปเลยนะสะอาดตลอดไปเลยจะไม่มีเขม่ามาเกาะอีกแล้วคุณก็จะใช้งานได้อย่างยาวๆไปเลยนะครับผมเนี่ยคือข้อดีของการถอด EGR นะแล้วก็อุดนะครับผม อ่ะนะตอนนี้เราได้ทำการถอดตัวระบบ EGR ออกเรียบร้อยแล้วก็ทำการประกอบในส่วนของตัวท่อ ไอ ดี บนท่อ ไอ ดี ล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือรถคันนี้ไม่มีระบบ EGR แล้วนะฮะไม่มีระบบ EGR แล้วก็อุดเรียบร้อยแล้วก็ตัวมอเตอร์ EGR ก็ไม่มีแล้วนะฮะไม่ได้ใส่ไปแล้วถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะ เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนะก่อนที่จะนำรถไปวิ่ง test ดูนะฮะก็คือเราจะต้องทำการ ลงไฟล์นะเพราะว่าเรามีการดูดไฟล์ของรถออกมาเพื่อที่ทำการจูน ปิดนะเขียนโปรแกรมปิดในส่วนของตัว โค้ด EGR นะเพื่อที่จะทำการถอดในส่วนของตัว มอเตอร์ EGR ออกได้นั่นเองนะฮะเพราะว่าตัวมอเตอร์ EGR เองอ่ะถ้าเก็บไว้ณวันใดวันหนึ่งมันก็จะเสียพอมันเสียมันก็จะทำให้ไฟเครื่องยนต์โชว์ไฟรูปเฟืองโชว์นะเพราะฉะนั้น มันสามารถ ถอดออกได้นะแล้วก็ทำการดูดไฟล์ของรถออกมาแล้วก็ จูนหรือว่าเขียนไฟล์ปิดเฉพาะในส่วนของคำสั่งที่เป็นในคำสั่งของตัวชุด มอเตอร์ EGR ได้นะฮะ อ่าก็เป็นเหมือนเป็นการ แก้ปัญหาหรือตัดปัญหา ทั้งสองอย่างเลยก็คือในปัญหาในเรื่องหลอด cooler EGR แตกกับปัญหาในเรื่องของมอเตอร์ EGR ที่มันชอบเสียนะฮะเดี๋ยวพอเราลงไฟล์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูกันว่าจะมีไฟโชว์หรือว่ามีปัญหาอะไรกับตัวรถหรือเปล่านะครับผม อ่ะนะตอนนี้นะเราได้ทำการ อัดไฟล์จูนปิดโค้ดตัวมอเตอร์ EGR เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่าจะมีปัญหาเรื่องไฟโชว์หรือเปล่านะ อ่าอันนี้คือเราลอง test นะโดยการอ่าสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ดับเครื่องยนต์นะแบบนี้ดูประมาณสัก สามถึงสี่ ครั้งนะ ถ้าเราไม่สามารถจูนปิดโค้ด EGR ได้เนี่ยไฟมันจะต้องเด้งทันทีไฟเครื่องยนต์กับไฟประแจนะอันนี้ครั้งที่สองแล้วนะ อ่าต่อไปครั้งที่สาม อ่า อันนี้ครั้งที่สามแล้วนะไม่มีไฟเครื่องยนต์ไม่มีไฟประแจโชว์นะอ่าต่อไปครั้งที่สี่อ่า ครั้งที่สี่ อ่า อันนี้คือการสตาร์ทครั้งที่สี่แล้วไม่มีไฟรูปเครื่องยนต์ไม่มีไฟรูปประแจโชว์นะก็แสดงหมายความว่าเราสามารถปิดโค้ด EGR ได้นะเพราะว่าคันนี้ก็ ถอดมอเตอร์ EGR ออกไปเรียบร้อยแล้วไม่มีมอเตอร์ EGR แล้วนะนะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะที่มาทำการถอดระบบ EGR ออกทั้งยวงแล้วก็ล้างในส่วนของตัวท่อ ไอ ดี บนท่อ ไอ ดี ล่างล้างลิ้นปี่ผีเสื้อ แล้วก็ทำการถอดตัวมอเตอร์ EGR ออกแล้วก็ทำการจูนปิดโค้ดมอเตอร์ EGR นะเสร็จเรียบร้อยนะรถใช้งานได้เป็นปกตินะฮะสตาร์ทเครื่องยนต์มาแล้วไม่มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ ไม่มีไฟรูปเฟืองโชว์นะครับผม <coughs> อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งคันนะสำหรับ Ford Ranger ตัว T6 สองจุดสอง เกียร์ออโต้คันนี้นะที่มาทำการถอดระบบ EGR ล้างท่อ ไอ ดี บนล่างล้างลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ทำการอถอดตัว มอเตอร์ EGR แล้วก็ทำการจูนปิดโค้ดตัวมอเตอร์ EGR แล้วก็ทำการถอดตัวมอเตอร์ EGR ออกนะตอนนี้รถก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์กลับมาทำงานเป็นปกติแล้วที่สำคัญก็คือไม่มีไฟโชว์นะฮะไม่มีไฟโชว์ไม่มีไฟโชว์เครื่องยนต์ใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับผมนะสำหรับท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่นะถ้าสนใจในการเรื่องการถอดระบบ EGR ก็เรียนเชิญได้ที่อเจริญยนต์เซอร์วิส by อุ๊คุงนะเพราะว่า อีกหนึ่งปัญหาของรุ่นนี้นะทั้ง Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ก็คือในส่วนของเรื่องหลอด cooler EGR แตกนะเวลามันแตกมันจะทำให้ระบบน้ำเป็นสนิม แล้วก็เลวร้ายที่สุดก็ถ้าท่านใดไม่ได้ใส่แผ่นอุดไว้ก็สามารถที่จะทำให้ตัวเครื่องยนต์ ของรถพังได้เลยนะครับผมก็ service เชิงป้องกันไว้จะดีกว่านะครับผมก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงการบำรุงรักษารถยนต์ Ford Ranger และก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ทั้งเครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่อง สองจุดสอง แล้วก็เครื่อง สามจุดสอง นะฮะส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ